ครับผมมาพบกับช่องพังอำไพ channel ครับผมวันนี้ก็พามา ดูช้างตกงานอีกเชือกหนึ่งครับที่กำลังเดือดร้อนอยู่ครับผมก็พ่อควาน พามา ดูแล้วก็มา อยากให้แม่ๆเนาะมาช่วยค่าอาหารเนาะ ให้กับน้องช้างที่ตกงานครับที่ ไม่รู้ ทำ ขายช่องทางอะไรเลยครับผม เพิ่นซื้ออย่างครับ
คือวงเงิน
แม่พังวงเงิน
พังวงเงินเหรอครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ก็มาช่วยพี่ครับผมมา กำลัง เดือดร้อนอยู่ครับผม <laughs> พังบัวเงิน นี่ครับ อายุกี่ปีแล้วครับผม
อ่า ได้41ปีครับ
41 ปีครับ
ครับ
โอ้เป็นพีแม่อำไพอยู่แม่อำไพ38 <laughs> นี่ครับผม
อ่า
ก็ดู ผมเห็นแล้วผมขี่ผ่านมาดูว่าสิแวะเข้ามาผมก็ ย่านบ่ฮู้จักไผจังซี่นะก็นึกว่าแต่ป้ากลับ ไปบ้านแล้วเนาะก็เห็นว่าสิกลับเห็น พี่ร่วมเพิ่นบอกว่า
ไป ก็อยู่ผู้เดียวก็ดิ้นรนไปเฮ็ดงานเอ้ยเอาโตเจ้าของไปแลกก็เหียก็แห้งดีกว่าควรสร้างข้อต่อแอกไปไสบ่ได้
อืม
แล้วเจ้า
ครับ
เอ้ยก็เลยต้องไปเฮ็ดงาน
ไปอยู่ไสดิตอนนี้
ตอนนี้ข้อยก็ออกจากสวนนงนุชมาอยู่แทนไอ้สร้างตะหำอยู่แหม่หมองตะตุ้ยนะเขาให้ไปอยู่แทน
ผู้เดียว แม่ควานเลยต้องไปหาเฮ็ดงาน ก่อสร้างแหน่รับจ้างทำความสะอาดแหน่รายวันก็ไปพอได้ใช้พอได้ซื้อกับข้าวเติมน้ำมันให้เพิ่น
ครับ อืมครับผม
ลำบากอยู่แต่ก็สู้
ก็ลำบากเนาะก็
ฮึดสู้คือกันแบบ
ว่ามัน
ต้องให้รอดต้องให้ได้อยู่ได้
ว่าไทยนี่บ่ได้ยินนะแต่ว่าเอ้ยคัน
ครับ
ว่าแก้วตาเนี่ยของสิได้ฮู้
ก็ ซื้อแม่อำไพอะไรครับเพราะว่า แก้วตาเป็นกะอันนี้จะโดนแล้วนะ ก็เลย อืม อ้วนดีเนาะ
จ้าเพิ่นกินเก่ง
ครับ นี่ครับผม
อุดมสมบูรณ์กินเก่งสับปะรด
ก็
สับปะรดก็หมดเดือนละ3 รถได้
ขาก็ไม่สมประกอบครับผมก็
เฮ็ดงาน เดือนละ6-7 พันก็เจียดสับปะรด3รถต่อเดือนก็เหลือเท่านั้นก็ได้ใช้เท่านั้น
ครับผม ครับผมก็
ลำบาก
ลำบากมากครับผมช่วงนี้เนาะ
ข้าวสารก็ได้ซื้อได้เดี๋ยวนี้ข้าวสารซื้อข้าวกิโลกินเอา
ควานช้างทุกคนครับผม ครับผมก็
เข้าไปว่าสิไปตัดหญ้าพอดีเพิ่นทายท้องก็เลยบ่ได้ไป
เห็น วางชุดนั้นที่ทักมาเนาะว่าสิพาข่อยไปตัดข่อยว่าบ่ได้ไปจักเที่ยบ่มีเวลานะ
เบิดแล้วเพิ่นไปเพิ่นบอกว่าเพิ่นเบิดแล้ว
ตอนนั้นมันหลายอีหลี
หลายอีหลีตอนนั้น
อืม
เอิ้นน้องมาตัดซอยนี่เป็นหยังเจ้าหลาย
อันนี้พอไปชุดหลังอันนี้เพิ่นเอาไฟเผา
นี่ครับผม
มันแห้งแล้วเพิ่นเอาไฟเผา
สวัสดีค่ะเพิ่นแน่ลูกแล้ววงเงิน
เอาเสียงก่อนเร็วเสียงเสียงอยู่ไหน
เสียงเอ้ย
สวัสดีค่ะแน่ลูกสวัสดีค่ะเพิ่นแน่ทักทายเพิ่นแน่ลูกยกสูงๆ
เสียงอ่ะ ขอเสียงแน่เร็ว เสียง
นี่ครับก็ดูเนาะ
เร็ว
ขอเสียงหน่อยเสียงหน่อย
แม่ๆครับผมก็มีก็ดู
เร็ว
เสียงอยู่
ยก
ขาครับขา
ไหนเสียงสวัสดีเร็ว
สูง
แกก็ไม่ สมประกอบครับผม
โอ้ย ก็ห่อนอากาศห่อน
โจบอกคุณให้ไป
ก็อยากให้แม่ๆ
ไป
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆทุกท่านจ้าวันนี้เราก็มาเยี่ยมชมที่ช้างอีกเชือกหนึ่งนะคะ อยู่ที่ สามเหลี่ยมทองคำค่ะ
ครับ
จ้ะ ก็คือเป็นช้างตกงานที่ลำบากเหมือนกันเนาะถ้าว่าแม่ๆพี่ๆท่านไหนสนใจที่จะช่วยเหลืออยากจะป้อนอาหารอยากจะอุดหนุนเขาก็ติดต่อที่แม่ควานเขาได้เลยค่ะแม่นี่จ้ะ
ครับหรือจะช่วยค่าอาหารเนาะค่าสับปะรดหรือ
จ้ะก็ ค่าสับปะรดค่าน้ำ
ก็โทรมาโดยตรงเลยครับผม
มันก็
สวัสดี
โทรถามมาโดยตรง
ติดต่อโดยตรง
ค่ะ
เลยครับผม
จากกับแม่ควานเขาได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อของแม่ควานก็มีนะคะ
ครับ เบอร์ เบอร์โทรอะไรครับผม
จ้ะ
0931593778จ้า
ค่ะ
เอาอีกเอาซ้ำอีก
0931593778จ้า
จ้ะ
ครับผม
ก็คือยังไม่มีช่องทางยังไม่มีช่อง YouTube ยังไม่มีอะไรเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ก็คือน้องช้างของเรายังไม่มีช่องยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยค่ะ
ยังไม่เคยทำเลย
จ้ะยังไม่เคยทำการไลฟ์เลยค่ะเนาะ
ครับยังไม่ เพราะแม่ควานพ่อควานก็ทำไม่เป็นเนาะ
แล้วก็ไม่เคยมีความช่วยเหลืออะไรเลย
จ้ะเราก็มาดูค่ะ ค่ะ
ครับผม
เราก็อยากจะเป็นสะพานบุญให้กับแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ถ้าอยากจะร่วมอุดหนุนป้อนผลไม้กับน้องช้างเชือกนี้ได้นะคะ
ครับผม ครับ ครับหรือ
สร้างซื้ออย่างเงื้อ
วงเงิน
แม่พังวงเงิน
บัว
แม่พังวงเงินของเราค่ะ
แม่พังบัวเงินเนาะ
อายุกี่ปีคะ
41 จ้า
อายุ 41 ปีค่ะแม่ๆจ๋า
41เป็นพี่แม่อำไพเนาะแม่อำไพ 38
จ้ะเป็นพี่ของแม่อำไพเราอีก <laughs> ถ้าแม่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะแม่ๆจ๋าแม่ควานอยากจะให้แบบแม่ๆเข้ามาติดต่อกับแม่ควานเขาโดยตรงเลยเนาะแม่ควานจะเป็นสะพานบุญให้กับแม่ๆทุกๆท่านค่ะ
ครับผมที่ ใช่ครับผมเพราะว่า ครับ
อยากให้ติดต่อกับแม่ควานโดยตรงเลย ถ้าอยากจะช่วยเหลือค่าอาหารควานค่าอาหารน้องช้างของเราก็ติดต่อได้เลยจ้า
ครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องพังอำไพ channel ด้วยนะครับผม
ถ้ามีอะไรเราก็จะมาเรื่อยๆเนาะอัปเดตข่าวๆเรื่อยๆกับช้างเชือกนี้นะคะ
ครับผม
ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า